วิธีหมักหมูนุ่มเจ ใช้โปรตีนเกษตรหมูนุ่มเจ หรือว่าไก่อบรมควันเจเนาะแล้วแต่เขาจะเรียกกันนะผมใช้พริกไทยนะครับผมตำลงไป แล้วก็รสดีเจลงไป น้ำมันหอยเจลงไป น้ำตาลลงไป เกลือลงไป รากผักชีลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ใช้กะทิ กะทินี้จะทำให้เวลาทอดไม่อมน้ำมันนะครับผมแล้วก็ใช้แป้งกรอบ UFM หรือยี่ห้อไหนก็ได้ผม เอามาโรยๆนะ แค่โรยๆเฉยๆไม่ละลายน้ำผมแค่โรยๆเฉยๆนะผมอันนี้ก็ตามรากผักชีแล้วก็นำไปทอด ผมจะทำออกรสชาติเค็มๆทานกับข้าวเหนียวนะครับผมหรือว่าจะ
หน้าต่างแท้ๆ
ทำแบบหวานก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมนะผมจะโรยแป้งแบบ
20 บาทคุณแม่บุญทองเลิศ 20 บาท
โรยๆแต่ต้องใส่กะทิไปก่อนนะผมไม่ใส่กะทิเยอะนะผมใส่ไม่เยอะนะครับผมแล้วก็
บาท แม่บัวลอยอาจารย์ลอยเจ้าคง 50 บาท
โรยแป้งลงไป นะครับผมแล้วก็นำไปทอด
พ่ออำนวยละหาร 20บาท
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมผมทำสูตรไปให้แล้วนะผมก็จะเป็นสูตรเต็มกว่านี้ลองเข้าไปดูได้อันนี้จะเป็นคลิปสั้นให้ดูเฉยๆนะครับผมก็ทอดออกมาอันนี้ก็ทำงานบุญเนาะผมบอกอัตราส่วนไม่ได้เพราะผมทำประมาณ6กิโล7กิโลเลย
นะครับ
นะครับผม นี่ทานกับมีข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็ห่อ ให้กับญาติธรรมทานนี่กับแขกล่ะนะครับผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ